ในใจกลางอันเขียวขจีของภาคอีสาน ที่ซึ่งแม่น้ำโขงโอบล้อมผืนแผ่นดินที่มีน้ำสร้างชีวิต มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อใหม่อาศัยอยู่ จิตวิญญาณของเธออ่อนโยนราวกับหมอกยามเช้า จิตใจของเธอบริสุทธิ์ราวกับลำธารบนภูเขา แต่เงาแห่งความไม่สบายใจมักบดบังท่าทางอันเงียบสงบของเธอ คุณยายของเธอ ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมตำนานโบราณได้พูดถึงพี่ป๊อป วิญญาณอันชั่วร้ายที่เข้าสิงมนุษย์ และกลืนกินพลังชีวิตจากภายในก่อนที่จะฆ่าชีวิตพวกเขาไป ในตอนแรก ไหมละเลยเรื่องราวเหล่านี้ เนื่องจากเป็นเพียงความกลัวของผู้หญิงสูงวัยที่กระซิบอย่างไรก็ตาม ความน่าสะพรึงกลัวที่คืบคลานเข้ามาเริ่มติดกับดักเธอ เมื่อมีเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน ปศุสัตว์หายไปอย่างไร้ร่องรอย ซากของพวกมันถูกค้นพบไร้เลือด เป็นข้อพิสูจน์อันน่าสะพรึงกลัวของนักล่า ที่มองไม่เห็นคลื่นแห่งความเจ็บป่วยที่อธิบายไม่ได้แพร่กระจายไปทั่วชุมชน อาการของพวกเขานั้น